ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของเรานะคะ ข้างหลังมีคุณยาย เดี๋ยว <laughs>
วินแล้วนะ
แม่ มื้อนี้วันหยัง
วันเกิด
วันเกิดไผ
วันเกิดของงานแม่น้องวิน
<laughs>
รัตนาพรไป
เอามาแม่ของขวัญน่ะ ให้ของขวัญยังลูกอ่ะ
ให้ของขวัญ ให้ของขวัญสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
ครับ มื้อแลงอยากกินหยังแม่ กินหยัง
กินหยังกินรวดกินหยังก็ได้
<laughs>
กินหยังก็ได้
เอาบอกก่อนเป็นหยังแม่คือเลือกคลอดมื้อนี้หรือมันเลือกบ่ได้
สุขภาพแข็งแรง บ่ได้เลือกมันต้องมาเอง
เหรอ
อืม
<laughs>
คลอดตอนบ่าย 2คุณน่ะไปทบหนองคายเกือบมันออกใส่รถบัสมันตัวกลับมาบ่ฮอดบ้าน
จักปีแล้วจักปีแล้ว
36 ปีนี้เอามือนี้
โอ้ ย ว่ามัน16 ป
เออี
ขอบคุณครับ
36ปีนี้
โอเค
สมัยตะกี้บ่ได้มีนมให้ลูกกินลูกก็เล็บว่าใหญ่ไม่พูดน้อย
โอ้ยสำนีกันใหญ่แล้ว ดูสองพ่อลูกนี้นะครับว่าทำอะไรกัน ของขวัญ ของขวัญมาของ
เ
ฮะ
ขวัญ
อ็ดเดือน
บอกของขวัญหน่อย
เดี๋ยวตัวเองผูกโบให้
ว่าทำไมมันมืดนะ
เมื่อข้างหลังมันสว่างไง
ใจ พี่วินทำอะไร
มันย้อนแสง
แม่เก่ง
ไหนของขวัญที่พี่วินทำให้แม่มีไหม นี่ไง
นี่
พอเราโตขึ้น เราแก่ขึ้น เราก็รู้สึกว่าวันนี้ก็เป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่งเท่านั้น
เราก็รู้สึกว่าเป็นวันแก่ของเราหนึ่งวัน
<laughs> วันแก่ของเราหนึ่งวัน
วันนี้ มี
น้องลอยไปไหน
ไหน
โอ้ทำไมแบตมันจะหมดเร็วจังเลยอ่ะพ่อ
อ๋อ
โอ้ยมืดมืด
เราไม่ได้ชาร์จไว้ไง
มืดมืดมืด
ตั้งหลายวันแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวจะตามไปดูว่า คุณตาทำอะไร คุณตาคนที่ไม่เคยอยู่นิ่งเลย
อืม
เราต้องกดหยุดไหมหรือเราไปต่อเลย
แม่กับบ่มีให้แต่พรอันประเสริฐไปแล้ว
แล้วแต่
อุ้ยคุณยายจะผูกแขนให้ พี่วินถ่ายให้แม่หน่อย ถือกล้องให้แม่หน่อย
โน
พี่วิน
แต่ทางซ้าย
ครับ
น่าเสียคนให้สวัสดีให้คนดีเลยค่ะเลยค่ะครับ
ยายผูกแขนให้นะคะ
วันนี้เป็นวันดี
มือนี่มือดีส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 ีโจตันสีกัปตันสีทีโอเอ
มีความสุขความเจริญเด้อ สุขภาพแข็งแรง ให้ชนะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่มันใหญ่เหรอ
แม่พูดว่าจังสิ เด็กของแม่อัน พระครูเพิ่นมัดให้แต่มือพูดแต่มือวันเกิดแม่ก็บ่เอาออกแค่เทื่อแลบัดนี้แม่ก็ซักไว้ ฮอดอันนี้ถ้ามันเปื้อนละสามมือก็เอาออกมามัดใส่เสื้อในไว้มัดใส่หัวบ่นอนไว้
นี่ผมมาใส่เสื้อในได้บ่
นี้ดูเผินๆนี้จะเป็นการมัดแขนให้พรนะครับ
ได้เอาใส่ใส่ก็ได้สาธุบุญคำบุญชูเลยลูก
แต่พอมัดแขนเสร็จต้องเอาแบงค์ม่วงจ่ายให้แม่ด้วยนะครับ
เออมีไหมนี่
ก็พอได้ใส่อยู่บ่ให้ก็ว่า
ถ้าไม่ให้ตอนนี้ต้องเป็นแบงค์เทาแล้วนะครับ
<laughs> บ่ให้ก็บ่เป็นหยังว่าซั่น
บ่อันซะ บ่ให้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามาหาก็ดีแล้ว
โอ้
อุ๊ยไม่มีแบงค์ม่วงเลยยายมีแต่แบงค์เทา
โห
ซื้อแนวมาให้กินก็พอแห้งแล้ว
มา อันนี้คือค่าผูกแขนนะครับ
ค่าผูกแขนสองคนคนละ 500ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาให้อีหลีบ่ซะนะ
ให้อีดีแล้วเนาะ
ให้อีหลี
ให้อีกยายจะผูกเพิ่มครับ พอแล้วนะ
พอแล้วผูกกันเดียวก็พอ
เอาแบงค์ตาน้ำเด้อนี่
เป็นไปได้
คนละ 500
แบ่ง
พี่วินให้พี่วินผูกแขนให้ก่อน
อ้าวนายลุกขึ้นสิครับลุกขึ้นสิครับ
ลูกแข็งแรงลูก
ลุกขึ้นสิครับ
ผูกเอาขวัญลูก
เดี๋ยว หน้า
อ้าว
ขวัญเอ้ยขวัญมาให้เรียนเก่งๆได้ที่หนึ่งที่
มา
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
หนึ่งเด้อลูกเด้อ
อ้าว
สุขภาพแข็งแรงลูกเด้อไปใส่มาใส่สุขภาพแข็งแรง ให้ตลอดปลอดภัยให้ชนะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาปรารถนา
ชนะตั้งแต่ชื่อแล้วนะวินเนาะ
ชนะชนะอัศนนท์ผ่านศรีชนะชนะ
สาธ
ยังน้องวายยังไม่ได้ผูก
ุ
ตดให้ด้วย
นี่ครับ
ตะกี้ก็
อี
สังเกตนะครับว่า
เพิ่นแก่มัดแขน
พ่อกับพี่วินนี้จะไม่ได้สวมแมสนะครับสาเหตุเพราะว่าพ่อกับพี่วินนี้กำลังออกกำลังกายกันอยู่นะครับนี่ครับกำลัง
ก็ดี
กำลังกายกล้ามเนื้อ
เขาไม่ให้เรา
พี่เอ๋มือนั้นฝันอันนี้ให้เรา
อะไรนะ
ก็เลยไปเอาอันนี้มาใส่
ไม่ให้เราใส่แมสตอนออกกำลังกายใช่ไหมลูกเดี๋ยวมันจะหายใจไม่ออก
ใช่
เดี๋ยวให้ตาอูเขามาก่อนเดี๋ยวก็จะเอาให้เราไปป้อนเลยแล้ว
พอสแล้วเหรอ
ดีใจ
อย่าง
อ๋อเดี๋ยวน้องวายเดี๋ยวจะ
ออกกำลังกายก่อน
น้องหมายกัน
ไปดู
เฮ็ดเรียกตาล่างถ้วยนี่แหละ
ตาก่อน
เฮ็ดให้
พ่อ
กินนี่แหละท่านบ่มีตาก็เฮ็ด
จะตื่นตี 3หรือตี 4ตื่นมาแล้วก็จะทำกับข้าวไว้รอทุกคนในบ้าน
บ่ไหวเนาะ
ทำเสร็จแล้วก็จะกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนตามอัธยาศัย ตอนนี้ มาดูกันว่าพ่อทำอะไร ตาทำอะไร ตาโอทำอะไร เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ทำยางรถจักรยาน
มันเป็นอะไรครับ
มาแต่ใส่มันคืออะไรมันหลายอย่างเลย
อีหยัง
อันนี้
เป็นหยัง ครอบครัวไอทีเนาะต้องมีเบิดทุกอย่างแล้ว ดีบ่
อืม
มื้อแลงอยากกินหยัง
โทรทัศน์
มื้อแลงอยากกินหยัง
จักกินหยังก็กินรวดเฮ็ดรวด
ให้ไผเฮ็ด
เอ็นไว้ครับบอลละ เพราะว่าขี้ข้านเฮ็ดละมันเมื่อยละ
เออเดี๋ยวจะเฮ็ดให้กินดอกมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันหยัง
วันเกิดน้อย
บ่ อวยพรให้ลูกแน่
อวยพรให้วันเกิดเขาด้วยนี่เขาให้วันเกิด
ค่ะอวยพรได้น่ะ
อวยพรอวยพรให้เขา
สุขภาพแข็งแรง
ไหนไหนโชว์สิ
อยู่เย็นเป็นสุข
สุขภาพ
อย่าให้มีโรค
นี่นี่มองมอง
อย่าให้มีโรคมีภัย
ให้ชนะชนะ
และครอบครัวทั้งลูกทั้งหลาน
ให้ชนะชนะ หาบ่สมพอได้
มีแต่ความสุขความเจริญ
เออ
หาบ่สมพอได้
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ให้ถึงวันที่ 1คุณน่ะ
ซื้อได้ลอตเตอรี่
บ่ทันได้ซื้ออย่างเลยบ่ได้ซื้อเลย
เบิ่งอยู่ที่
ซื้องวดละใบ
เอาอายุเนาะ
36
ตัวใด อายุเองเนาะ
จังหวัดละพ่อกับ
36
เอ็นไว้คิดเอา
เอาอายุเรา36 63
กับ28เหรอ
นะ
ว่าจะซื้อลอตเตอรี่อยู่เมื่อกี้ขับผ่านโลตัสเลยลืมเลยแม่พ่อ
ต้องซื้อ
อันอยู่ในอันเพิ่น
ซื้องวดละใบสองใบก็ได้
งวดละใบก็ดี อันที่ว่ามันออกของพี่เอ72มันนี้ก็จะออกของเอน้อย
เอาละครับ สนทนาเรื่องเลขแล้วครับ
ยายก็บ่ซื้อเหมือนกันอดเอาเสียไว้
โอเค ขอบคุณค่ะ
ถ้าสิถือซื้อหน่อยๆไม่แต่ถือไม่ต้องซื้อหลาย เห็นว่าเขาถือ
ที่บ้านขายน้ำนะคะ สนใจสั่งได้ Cowboy Water พรีเซนเตอร์น้ำละแวกนี้ถ้าใครอยากซื้อน้ำให้เดินมายกเอาเองจ่ายตังค์ด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะบุญเด <laughs> บุญเดพ่อตัดให้แม่ด้วยนะ โอเคไหม ตัดต่อ เดี๋ยวจะนอนกลางวันแล้วพักผ่อน เพราะว่า พรุ่งนี้ฉีดวัคซีน วัคซีนป้องกัน
ซีโนแวคเข็มที่
เข็มที่2
ครับโอ้
เขาบอกว่าก่อนฉีดจะต้องพักนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ดื่มน้ำเยอะๆ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินข้าวให้อิ่ม พักผ่อนให้นอนหลับเต็มที่ โอเค ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้เอนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้
เขาบอกว่าก่อนฉีดจะต้องพักนอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ดื่มน้ำเยอะๆ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กินข้าวให้อิ่ม พักผ่อนให้นอนหลับเต็มที่ โอเค ขอบคุณทุกคนที่อวยพรวันเกิดให้เอนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเช่นกันนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย